อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา นะครับ เจอกันอีกแล้วครับ ผมอาจารย์ Daeng guitar เจ้าเก่านะครับผม วันนี้ มาเดินเล่นที่ ไอคอนสยามนะครับวันนี้ก็คือวันอาทิตย์ ที่ หกธันวาคมปีสองห้าหกสาม นะครับอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาไอคอนสยามนี่คือเรือสวยงามมาก เรือเจิ้งเจ้านะครับ วันนี้อาจารย์จะมาคุยธรรมะกับท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาด้วยหัวข้อธรรมะดีๆนะครับ แต่ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์ข่าวดีก่อนนะครับกล่าวคือ อย่าลืมนะครับ วันเสาร์ที่สิบสอง ธันวาคม วันเสาร์ที่สิบสองธันวาคมปีสองห้าหกสาม มีธรรมะบรรยายที่บ้านสระบุรีนะครับ เริ่มบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นกรุณาตรงต่อเวลามีอาหารกินอร่อยๆหนึ่งมื้อนะครับ เอาละครับคงเข้าใจกันแล้วนะครับก็หมุนมาอืม อยากให้กล้องจับไปเห็นเรือหน่อยนะครับนี่คือเรือ เขาเรียกว่าเรือสำเภาสวยงามมากนะครับ จอดอยู่ที่ท่าน้ำหน้าไอคอนสยาม ไอคอนสยามนะครับผมเอาละครับ สำหรับวันนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่หกธันวาคมปีสองห้าหกสาม ดูโพยก่อนนะครับ วันนี้คือวันอาทิตย์ที่หกธันวาคมปีสองห้าหกสาม นะครับ ดูรองเท้าเป็นไงเท่ไหมกล้องจับ รองเท้าคนละข้าง หล่อมาก นะฮะ สีน้ำตาลแก่น้ำตาลอ่อน เจออาจารย์ Daeng guitar หรือมดฤทธิ์ตัวจริงจะต้องใส่รองเท้า คนละข้างคนละสีนะครับ เออวันนี้ก็คือตรงกับวันอาทิตย์ที่หกธันวาคมปีสองห้าหกสาม หัวข้อธรรมะที่จะพูดก็คือ อยากกลับชาติมาเกิดเพื่อเสวยผลบุญเก่าต้องฟังเพื่อบรรลุอรหันต์คืออย่างนี้ครับ เอากล้องถ่ายชัดๆนะฮะ อยากกลับชาติมาเกิด เพื่อ เสวยบุญเก่า ต้องฟังเพื่อบรรลุอรหันต์ เอาละครับ มันเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็จะคุยกันนะครับเออ ตอนนี้ก็ ยืนชมเรือก่อนเอาละครับ นะครับ เออเรื่องนี้ยังคงไม่จบตรงนี้เดี๋ยวผมคงเปลี่ยนที่ถ่ายทำไปหลายๆที่เพราะว่ามีไฟสวยงาม ตอนนี้ผมขอเดินมายืนจุดตรงนี้ก่อนครับจะพูดตรงนี้นิดนึงลูกโลกสามลูกที่สวยมากนะครับท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา เอากล้องตามมานะครับ ท่านผู้เจริญครับ คืออย่างนี้นะครับผม เป็นที่ทราบกันว่า ในวงการธรรมะธรรมโมธรรมะปฏิบัติในบ้านเรา มีการสอนเรื่องการเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวทำบุญ เพื่อตายแล้วไปเกิดใหม่ แล้วก็ไปกินบุญเก่า นะฮะ คุณว่าโอกาสที่เราตายไปแล้วแล้วกลับชาติมาเกิดเพื่อมากินบุญเก่าเนี่ย มันจะกลับมาเกิดในที่เดิมไหม มันจะมีโอกาสมาเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์อีกรอบหนึ่งไหม ก็ไม่รู้แต่เราก็เชื่อเช่นนั้นเข้าใจไหมเราชอบเชื่อกันเช่นนั้นเพราะเรามีสอนกันเรื่องการ สร้างบารมี สอนกันเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว เพื่อไปเกิดใหม่ <laughs> นี่มันกะโหลกกะลา ควายควายมันไม่ใช่ ไม่ได้สอนแบบนี้มันผิดมันไปจำกะโหลกกะลาบ้าบอมาสอน หัวข้อผมตั้งชื่อเรื่องเอาไว้ว่า อยากกลับชาติมาเกิดเพื่อเสวยบุญเก่า ต้องฟังเพื่อบรรลุอรหันต์ ท่านผู้เจริญครับ คลิปนี้คงพูดกันยาวพอสมควรอยากบอกด้วยความเคารพว่า รู้ไหมครับว่า ในหลักธรรม ท่านกล่าวไว้ว่า ดินทั้งโลกนี่มันมากมายมหาศาล กับพระเจ้าพระองค์ทรงเอา เล็บ เขี่ยดินขึ้นมาติดมาก้อนหนึ่ง เศษก้อนดินที่ติดอยู่ปลายเล็บประมาณก้อนเท่าถั่วเขียว นะพระองค์ตรัสว่าดินทั้งโลกมันมากมาย ดินปลายเล็บมันนิดเดียวรู้ไหมว่า สัตว์โลกไม่ว่าคนหรือเทวดา เมื่อตายหรือจุติไปแล้วเนี่ย จำนวนมากคือเท่ากับดินทั้งโลกมันต้องไปลงอบายภูมิ คือไปเกิดในที่ไม่ดีเช่น นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานประมาณนี้ ส่วนผู้ที่โชคดีมีประมาณดินเท่าเม็ดถั่วเขียวหรือดินติดปลายเล็บ ที่จะมีโอกาสกลับชาติมาเกิดเป็นคนและเทวดาอีกครั้งหนึ่ง พอกลับมาเกิดใหม่แบบนั้นก็ต้องตายอีก แล้วคราวต่อไปคงไม่โชคดีคราวนี้ต้องไปลงนรกลูกเดียว นะรู้ไหมว่าเทวดาเนี่ย บุคคลที่ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยเขาไม่เคยตั้งเป้าไปเป็นเทวดา มันไปด้วยตามแรงปัญญาบารมี ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกิด คนตายไปแล้วไอ้เรื่องการไปเกิดไปตายของสัตว์โลกเนี่ยเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องอจินไตยนะครับผมมันอยู่นอกเหนือความคิดไปนั่งคิดไม่ได้มันบ้านะครับ แต่พูดให้ฟังว่า คนที่ตายไปแล้วเนี่ย โอกาสที่กลับชาติมาเกิดเป็นคนหรือเทวดาเนี่ย มีน้อยเท่าเม็ดถั่วเขียว แต่เมื่อตายไปแล้วโอกาสไปตกนรกเนี่ยมีมากเท่ากับดินทั้งโลก คุณคิดดูโอ้ยมันน่ากลัวสยองสยองขวัญ มันมากอะไรเช่นนั้น แล้วคุณยังอยากจะกลับชาติมาเกิดเพื่อกินบุญเก่าเมื่อเสวยผลบุญหรือไง นี่มันเหมือนบ้าไปแล้วแล้วมั่นใจไหมว่าจะกลับมากินบุญเก่า เดี๋ยวผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคนที่อยาก กลับชาติมาเกิดเพื่อเสวยบุญเก่าเพื่อมากินบุญเก่า กลับมารวยอีกครั้งหนึ่งมันเป็นไงเดี๋ยวต้องเปลี่ยนที่คุยกันตอนนี้คุยตรงนี้ก่อนว่า รู้ไหมครับว่า บุคคลที่ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดาเขากลัวมากผมเล่าเรื่องเทวดาตรงนี้ฟังก่อน คืออย่างนี้นะครับ ผมเคยไปคุยกับเทวดา คนที่ไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งเป้าไปตรงนั้นมันไปด้วยตามแรงอำนาจ ของสติปัญญาเขาจะว่าแรงกรรมก็ว่ากันไป สมมติว่า คุณดูเส้นตรงนี้นะคุณดูที่พื้นคุณเห็นจุดเส้นอยู่เส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้ เอาเท้าเอาเท้าอยู่เส้นตรงนี้นะฮะ สมมติตรงนี้ผมยืนอยู่ฝั่งนี้ตอนนี้กล้องจับเห็นเส้นนะผมยืนตรงนี้นี่คือโลกมนุษย์คือคน เวลาตายไปแล้วเนี่ย ฮะ มันต้องกลับไปเกิดจากรู้ตายไปแล้วมันจะมาเกิดเป็นเทวดาเนี่ย สมมตินี่คนอยู่ฝั่งนี้ครับ พอมันก้าวเท้าขวามาฝั่งนี้เป็นภพภูมิเทวดาตอนนี้มันยืนค่อมลำลางอยู่อย่างนี้ปุ๊บ รู้ไหมฮะเขายังไม่รู้ไปไหนเพราะว่าเขาเลือกไม่ได้ พอเหยียบขาข้างหนึ่งยังเป็นไม่เต็มตัว พอข้างซ้ายเหยียบปุ๊บ ตรงนี้เป็นเทวดาเต็มตัว ท้องเนี่ยเหลืองอลามเต็มตัวแล้วครับผม ทันทีที่เหยียบสองขาปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บ ท้องมันจะเริ่มเริ่มหมองทันทีอุปมาเปรียบเหมือนว่าแบบนี้นะครับท่านผู้เจริญ เวลาไปเกิดเป็นเทวดา มันเหมือนกับว่า อุ้มถังน้ำเนี่ยหนึ่งร้อยลิตรไปหนึ่งถัง เป็นถังแก้วใส พอเหยียบปุ๊บ ถังใบเนี้ยมันจะมีรูเท่ารูเข็มเจาะรูอยู่ พอเหยียบปุ๊บน้ำมันรั่วทันที ไอ้น้ำมันก็คืออายุของเทวดาสมมติว่ามันหนึ่งร้อยลิตรหมดภายใน หนึ่งร้อยล้านปีสมมติเอาใหม่นะฮะ พอแบบนี้ปุ๊บนี่เป็นคนพอตายปุ๊บ พอนับหนึ่งถึงสิบมันตายทันทีนับสิบ เก้า อย่างนี้พอสิบมันตายมันมาฝั่งนี้ปุ๊บ มันจึงเห็นถังน้ำหนึ่งถังคืออายุของตัวเอง เทวดามันจะใจเสียมันจะรู้เลยว่านี่คืออายุของเขาเปรียบเหมือนน้ำหนึ่งร้อยลิตร น้ำมันลดลงไปทุกวัน ทองที่ก้าวมาปุ๊บเหลืองอลามมันจะเริ่มหมองภายในขณะจิตแรก เทวดามันเห็นอย่างนี้ทุกวันมันก็กลัวทุกวันทุกวันเพราะว่าเทวดามันรู้ว่ามันต้องตายมันเห็นอายุตัวเอง แต่คน มันไม่เห็นอายุตัวเองคนมันตายเมื่อไหร่มันไม่รู้มันจึงเหมือนประมาท แต่เทวดาเนี่ยมันโคตรกลัวรู้ไหมเพราะอะไร เพราะมันเห็นนี่ วันนี้แหละครับผมเดินเพราะมันเห็นไอ้สากกะเบือนี่ก็คือมันเห็นไอ้ถังน้ำเนี่ยเปรียบเป็นถังน้ำ ถังน้ำก็คือ ความผ่องใส ชุดทองคำของเทวดามันจะหมองลงหมองลงไปเรื่อย จึงเปรียบเหมือนถังน้ำ ดังนั้น พอเข้ามาปุ๊บ ไอ้ถังน้ำเนี่ย มันคืออายุของเทวดา พอเหยียบภพภูมิฝั่งเทวดา ถังน้ำมันจะรั่วทันทีออกมาประมาณรูเข็มน้ำมันจะลดลงทุกวันทุกวันเทวดามันเห็นอย่างนี้ทุกวันแม่งโคตรกลัวมันกลัวตายแล้วมันต้องไปอบายภูมิคือไปตกนรก แล้วคุณอยากไปเกิดเป็นเทวดาไงเทว พวกที่ไปเกิดเป็นเทวดามันบอกมาได้ยังไงมันก็ไม่ทราบมันโคตรกลัวเลย แล้วมันเห็นอายุของมัน ซึ่งเปรียบเหมือนน้ำอยู่ในถังเนี่ย มันลดปริมาณลงเรื่อยๆ เมื่อน้ำมันลดปริมาณลงเรื่อยๆอายุก็น้อยลงน้อยลงหนึ่งร้อยล้านปีมันก็ถอยลงไปเรื่อยๆ เข้าใจไหมฮะมันคืออย่างนี้ นี่คือเหตุผลกำลังบอกว่า เทวดาก็จะหมองลงไปเรื่อยๆ เทวดาจึงกลัวดังนั้นเมื่อ ความกลัวเกิดขึ้นจิตก็เศร้าหมอง หมดบุญเมื่อไหร่เหาะลงนรกไปเลยเข้าใจไหมครับนี่เล่าเรื่องเทวดาให้ฟัง คุณจะได้รู้สึกว่าหนึ่งตายแล้วไม่เกิดประเสริฐอย่างยิ่งไม่ต้องไปเป็นเทวดาไม่ต้องกลับชาติมาเกิดเป็นคนหาเหวสักกระเบือวุ่นวายนะครับ เอาละครับ พูดมาพอสมควรก็ เดี๋ยวขอจบไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอเปลี่ยนสถานที่ถ่ายใหม่นะครับ จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ ท่านผู้เจริญครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ ไอคอนสยาม นะครับจะเห็นว่าบรรยากาศ สวยมากนะครับ ก็มีเสียงรบกวนค่อนข้างจะเยอะก็พยายามจะบันทึกเสียงธรรมะให้ท่านรับฟัง นู่นเท่มากนะครับ นะครับ เออเราก็จะมาคุยกันต่อในหัวข้อที่ผมพูดเอาไว้ว่า ครับ ถ้าอยาก กลับชาติมาเกิด เพื่อกินบุญเก่า จงฟังเพื่อบรรลุอรหันต์มันคืออย่างไร ท่านผู้เจริญ เออมีคำสอนพูดกันมากมาย เกี่ยวกับเรื่อง การตายแล้วกลับชาติมาเกิด เพื่อกินบุญเก่า เพื่อเสวยบุญเก่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เออคุณลองคิดตามผมนะ การสอนแบบนี้ที่จริงมันผิดนะมันควายควายเหมือนกับว่าหลอกให้ทำบุญ ก็ไม่รู้ว่ากลับชาติมาเกิดเนี่ย มันจะได้เกิดเป็นคนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ อย่างนี้ผมได้พูดไปแล้ว คืออย่างนี้นะครับ ตายแล้วไม่เกิดเนี่ยคือประเสริฐอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้ามาสอนคนให้บรรลุนิพพานในชาตินี้ในชีวิตนี้ ดังนั้นการไปสอน ให้คนทำบุญเยอะๆนะตายแล้วเพื่อกลับชาติมาเกิดมากินบุญเก่ามากินบุญเก่าเนี่ย มันเหมือนโกหกหลอกๆกันแบบน่าเกลียดที่สุด เป็นเพราะเราโง่เราขาดปัญญา เรากลัวตกนรก ดูเหมือนประหนึ่งว่ามันจะคุมกันได้ว่าเออ พอไปทำบุญเยอะๆ ทำบุญสักสิบล้าน ห้าสิบล้านร้อยล้านพอตายแล้วมันกลับชาติมาเกิดเป็นคนไทยเหมือนเดิม มาอยู่ที่เก่าหรือเปล่า เราจะคิดแบบนี้ คุณมั่นใจไหมผมถามจริง คุณมั่นใจหรือเปล่า ถ้าคุณจ่ายเงินทำบุญไปห้าสิบล้านร้อยล้านแล้วเนี่ย คุณตายปุ๊บ แล้วคุณกลับชาติมาเกิดใหม่คุณจะมาเป็นคนไทย มากินบุญเก่ามาเจอครอบครัวเก่า มาใช้ชีวิตแบบเดิมๆเก่าๆอย่างนี้หรือไง ครับเข้าใจไหมฮะ นี่ คุณฟังผมหน่อย นะ เออผมกำลังจะบอกคุณว่าอย่างนี้นะครับว่า มีเรื่องเล่นๆจะเล่าให้คุณฟังเรื่องหนึ่งเผื่อเราเอาไปคิดดู นะครับ สมมติว่ามีครอบครัวหนึ่ง เป็นครอบครัวของนักธุรกิจ รวยเป็นหมื่นๆล้าน มีเงินเยอะ หัวหน้าครอบครัวเป็นนักธุรกิจใหญ่อายุประมาณ หกสิบปี นะ เป็น มหาเศรษฐี อายุประมาณหกสิบปี มีทรัพย์สิน หลายหมื่นล้าน นะแล้วก็ครอบครัวนี้ หัวหน้าครอบครัวก็คือท่านมหาเศรษฐีอายุประมาณหกสิบ คุณนายก็อายุประมาณไล่เลี่ยกันห้าสิบเก้า หก ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ มหาเศรษฐีท่านนี้มีลูกสาวคนเดียว อายุยี่สิบห้าปี ผมกำลังจะพูดในเชิงเปรียบเทียบ มันคล้ายๆแดกดันให้คุณฟังดูแล้วว่าถ้ามันเป็นแบบที่ผมว่าเนี่ย คุณดูที่ว่ามันจะอยู่กันได้ไหม ฮะ สมมตินะครับ ครอบครัวนี้หัวหน้าครอบครัว นักธุรกิจ มีเงินหลายหมื่นล้าน ธุรกิจมากมาย มีลูกสาวคนเดียวอายุยี่สิบห้าปี ต่อมาลูกสาวได้แต่งงาน พอลูกสาวแต่งงาน หัวหน้าครอบครัวคนนี้ นะฮะ หัวหน้าครอบครัวคนนี้อายุประมาณหกสิบ เขาก็ตายลงทันที เมื่อลูกสาวแต่งงาน หัวหน้าครอบครัวก็ตาย พอตายแล้วเนี่ยคุณคิดดูเขาตายตอนอายุหกสิบปี จากนั้น เขากลับชาติ มาเกิด เป็นลูกของลูกสาวตัวเอง ลูกสาวแต่งงานตอนอายุยี่สิบห้า เสร็จแล้วหัวหน้าครอบครัวคนนี้ท่านมหาเศรษฐีอายุหกสิบปี ตายแล้วกลับชาติมาเกิด มาเกิดเป็นลูกของลูกสาวตัวเอง เพราะลูกสาวตัวเองก็เพิ่งแต่งงาน ประมาณนั้น นะ ลูกสาวก็เพิ่งแต่งงาน ดังนั้น ตายตอนอายุหกสิบปี ก็มาเกิดเป็นลูกของลูกสาวตัวเอง ท่านมหาเศรษฐีมาเกิดเป็นเด็กผู้ชาย นะฮะ ฟังให้ดีนะฮะ มาเกิดเป็นลูกของลูกสาวตัวเอง ลูกสาวตัวเองก็อายุประมาณ ยี่สิบห้าปี เข้าใจนะฮะ ธุรกิจ หลายหมื่นล้านใหญ่โตมาก เออท่านมหาเศรษฐี ได้กลับชาติมาเกิด มาเกิดเป็นลูกของลูกสาวตัวเองมาเกิดเป็นเด็กผู้ชาย พอเด็กคนนี้โตขึ้น อายุได้ประมาณสิบขวบ จำความได้ระลึกชาติได้หมดทุกอย่าง เด็กคนนี้ก็อยากได้มรดกทุกอย่างกลับคืนมานะจำได้ก็เริ่มโวยวายในครอบครัวว่า ใช่ไหมเขาคือเจ้าของมรดก ท่านเศรษฐีเล่าให้ฟังทุกเรื่องถูกหมดทุกเรื่อง ว่าอะไรอะไรเป็นอย่างไร บอกทุกอย่างถูกต้องหมดภายในบริษัท ทุกคนก็งง ตกใจเป็นอันมากว่าเอ๊ะ ลูกสาวเองก็งงว่าพ่อของเราตายแล้วกลับชาติมาเกิดเป็นเป็นลูกเรา ตอนนี้ผ่านมาสิบปี คุณนายคุณนายเศรษฐีก็ยังไม่ตายก็ยังอยู่ นะลูกสาวของท่านมหาเศรษฐีท่านนี้ เริ่มจากอายุยี่สิบห้าแต่งงานตอนนี้ ท่านก็ลูกสาวก็อายุประมาณ สามสิบห้าปี คุณนึกภาพนะครับว่า ท่านมหาเศรษฐีกลับชาติมาเกิดเป็นลูกของลูกสาวตัวเอง ผ่านมาสิบปี เด็กผู้ชายคนนี้ระลึกชาติได้ ก็อยากกลับเนี่ยเหมือนกับมากินบุญเก่า นะจะมาเอามรดกคืนจะมาทวงทุกอย่างคืน ต้องการจะมาควบกิจการเองทำงานเอง คือตัวเองเป็นเด็กแต่ความคิดมันเป็นคนแก่ เหมือนอายุหกสิบ ตอนนี้คุณนายของท่านเศรษฐีอายุเจ็ดสิบปีแล้ว ลูกสาวก็กลายเป็นอายุ จากยี่สิบห้าก็เป็นสามสิบห้าปี คุณว่ามันอยู่กันได้ไหม มันบ้าไหม คุณว่าบ้าไหม แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้จริงมันอยู่กันได้ไหม มหาเศรษฐีตายไปแล้วกลับชาติมาเกิดอยู่ในตระกูลเดิม มาเป็นลูกของลูกสาวตัวเอง แล้วตอนนี้เกิดฮึดขึ้นมา มันคิดแบบผู้ใหญ่ตัวเป็นเด็กๆมันคิดแบบคนแก่ๆคิดแบบเจ้าของกิจการ คือเขาไม่เชื่อมือลูกสาวเขาในการบริหารงาน ไม่เชื่อมือลูกเขย เขาจึงอยากควบกิจการ ตั้งแต่ตอนสิบขวบ เพราะว่าเขาคิดอะไรออกมาเนี่ยมันเป็นผู้ใหญ่เป็นนักธุรกิจไปหมด คุณว่าลูกเขยยอมไหม ลูกสาวจะยอมไหม นะ แล้วคุณนายของท่านเศรษฐีจะยอมไหม นึกภาพมันทุเรศไหม เด็กสิบขวบ พูดจาแบบนักธุรกิจหมื่นล้าน รู้ทุกเรื่องน่าตกใจไหมอยู่กันได้ไหม แล้วคิดดูว่าเขาจะยอมไหม ลูกสาวจะยอมไหมลูกเขยจะยอมไหม ให้เด็กสิบขวบขึ้นมาควบคุมกิจการทั้งหมดเพื่อมากินบุญเก่า มาเอาเงินหลายหมื่นล้านคืน นี่มันบ้าผมกำลังพูดแดกดันให้คุณฟัง นะแล้วถ้ามันเป็นจริงๆคุณว่ามันจะอยู่กันได้นี่แม่งเหมือนเรื่องบ้าบ้าบอๆคุณเข้าใจไหม นี่สอนกันว่าตายแล้วกลับชาติมาเกิด มากินบุญเก่า ให้มาเกิดในนี้นี่ได้กลับมาเกิดในที่เดิม เป็นไปไม่ได้ คนลองคิดดูครับทุกคนแม่งตายแล้วมันเป็นแบบนี้อยู่กันได้ไหม มันง่ายอย่างนี้แหละฮะแล้วจะเป็นแบบนี้เหรอ นี่ผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้ดูเชื่ออาจารย์นะครับผม คุณจะไปเตรียมเสบียงไปเลี้ยงตัวไม่ต้องสร้างบารมีไม่ต้องเตรียมตัวมากินบุญเก่าบุญแก่หาเหี้ย แม่งเหมือนหลอกหลอกหลอกแดกสอนสอนกันไป เพราะว่าทำไมไหม อยากให้คนมาทำบุญ เมื่ออยากให้คนมาทำบุญก็ต้องหลอกสอนว่า ทำบุญเยอะๆ ตายแล้วได้กลับชาติมาเกิดกินบุญเก่า หรือไม่ก็แม่งมาเกิดเป็นเทวดานางฟ้ากะโหลกกะลาบ้าบอ นี่คนแม่งก็คิดกันแบบนี้ นี่เป็นการเปรียบเทียบแดกดันให้ฟังนะไอ้เรื่องส้นตีนหาเหวเนี่ย นี่ถ้าหากเศรษฐีเนี่ยมันมาเกิดเป็นเด็กสิบขวบแบบนี้ แล้วมันก็ จะมาแดกบุญเก่า อยากมาควบกิจการตอนอายุสิบขวบ ลูกเขยก็ไม่ยอมอยู่แล้ว ลูกสาวก็ไม่ยอม เมียตัวเองก็ไม่ยอมเพราะมันเป็นไปไม่ได้ไอ้เหี้ยเด็กสิบขวบแม่งยังมาดูแลกิจการ แล้วคุณว่าเศรษฐีมันบ้าไหม มันสิบขวบแต่มันคิดแบบ นักธุรกิจหมื่นล้าน ฮะสิบขวบแต่คิดแบบคนอายุหกสิบ มันเป็นไปไม่ได้ท่านผู้เจริญเรื่องนี้แม่งเหมือนบ้าสุดๆอย่าคิดทำบุญเตรียมเสบียง กลับชาติมาเกิดกินบุญเก่าบุญแก่เลยมันควายควายเอาอย่างนี้ ไปฟังคลิปธรรมะที่ผมตั้งชื่อไว้ว่า นิพพานในชาตินี้ไม่ต้องสร้างบารมี ไม่ต้องเตรียมเสบียงมาเลี้ยงตัวนั่นง่ายมาก เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเชื่อมโยงกันแค่อยากบอกว่า ไม่ต้องเตรียมทำบุญเพื่อเตรียมเสบียงกลับชาติมาเกิดนี่มันควายมันโง่เข้าใจไหมเพราะถูกหลอกให้ไปทำบุญ มั่นใจไหม มั่นใจว่าจะได้มั่นใจว่าจะได้กลับชาติมากินบุญเก่าไหม นี่สังคมชอบสอนแบบนี้ และหากมันเป็นแบบที่ผมเล่าให้ฟังจริงๆเนี่ยมันอยู่กันได้ไหม เด็กสิบขวบแม่งจะมาครอบครองสมบัติอีกเจ็ดหมื่นล้านพวกมันบ้าไหม มันเป็นไปไม่ได้ แล้วจะรู้สึกยังไง เวลานี้เออ เราได้มาเกิดเป็นลูกของลูกสาวเราเด็กสิบขวบแม่งคิดแบบคนแก่อายุหกสิบปี แถมยังเล่าให้ฟังอีกว่า ตอนมันเล็กๆหนึ่งขวบสองขวบสามขวบมันจำมันรู้เรื่องหมด แต่สรีระมันไม่พร้อมในการพูดเพราะมันยังเด็กเกินไป การที่มันร้องไห้โว้ยแวะหรือว่ามันไม่ชอบใจอะไรมันระลึกชาติมันจำได้หมดแล้ว คุณน่าฟังแล้วน่ากลัวไหม ถ้าแม่งเป็นแบบนี้นี่แม่งมันแม่งเหมือนบ้าคุณรู้ไหมไอ้ห่า นี่เราชอบกันสอนกันอย่างนี้เพราะว่านี่กลับมากินบุญเก่า คุณมั่นใจ คุณแน่ใจขนาดนี้เหรอมันเป็นไม่ได้ท่านผู้เจริญ เรื่องนี้ยกตัวอย่างมาเพื่อเป็นการสอนกันว่า ไม่ต้องเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวไม่ต้องสร้างบารมี ไม่ต้องตั้งใจมาแดกบุญเก่าหาเหวหรอก คิดง่ายๆว่า ตายแล้วไม่ขอเกิด คุณไปฟังคลิปที่ผมบอกว่านิพพานในชาตินี้ ไม่ต้องเตรียมตัวเองไว้เลี้ยงตัวไม่ต้องสร้างบารมี เว้นเสียแต่ว่าโง่เกินไปก็ไปตามทาง เข้าใจไหม นี่คือการเปรียบเทียบฟังอย่าไปสนใจเรื่องตายแล้วกลับชาติมากินบุญเก่าเลย หรือเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวนั่นคือเหมือนกับหลอกหลอกให้ไปทำบุญกันพูดอย่างนี้ต้องกราบหนึ่งกราบสองและกราบสามอย่าโกรธกัน ผมไม่ได้ประมาทใคร พูดจากใจ เพราะว่าบ้านเรา คนขาดปัญญามันเยอะ การฟังธรรมะให้เข้าใจเนี่ยพระเจ้ามาสอนคน ว่าตายแล้วต้องไม่เกิดประเสริฐอย่างยิ่ง ธรรมะมันง่ายจนเหลือเชื่อ ที่เรากลุ้มใจทุกข์ใจทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราไม่เข้าใจเรื่องความคิด การไปนั่งสมาธิไปเดินจงกรมไปฝึกสติไปทำบุญแม่งช่วยไม่ได้ ทำแล้วก็โลกลาตายหาไปตกนรกอีกเอาละครับ พูดมาทั้งหมดนี้เพื่ออะไรนี่ไม่ได้สอนหาเหี้ยเลยแค่เล่าให้ฟังว่า อย่าไปหวังว่าแม่งตายแล้วแม่งจะกลับชาติมาเกิดมากินบุญเก่าแบบกรณีที่ผมพูดผมพูดให้ฟัง นี่เป็นการยกตัวอย่างให้เข้าใจแบบควายควายง่ายๆแม่งเหมือนแดกดันกัน ฟังแล้วไม่ชอบผมก็ด่าแม่ผมก็ไปแล้วกันก็เหาะลงโลกไป เดี๋ยวขอเดินมานี่นะครับมันเท่มาก เอาเดินตามมา ฮ่า ตรงนี้ก็คือ ไอคอนสยามเท่มากนะครับ เอาละครับก็อยากพูดสรุปให้เกิดความเข้าใจว่า จงไปฟังคลิป นิพพานในชาตินี้นะไม่ต้องสร้างบารมี ไม่ต้องเตรียมเตรียมเลี้ยงตัวแล้วเลิกคิดแล้วว่าเลิกคิดไปเลยที่ว่า เลิกคิดไปเลยว่าอยากตายแล้วกลับชาติมาเกิดมาแดกบุญเก่ามาเสวยเนี่ย ถ้าแม่งเป็นเรื่องแบบนี้มันอยู่กันไม่ได้แม่งบ้าทันทีนะครับผมท่านผู้เจริญเอาละครับ ขอบคุณมากนะครับที่กรุณารับชมจนจบโชคดีมีความสุขสวัสดีครับกราบหนึ่งกราบสองและกราบสาม